บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือ ชุมชนริมคลองอัมพวา กับการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมไทย การขยายของชุมชนเมืองนำวัฒนธรรมอื่นเข้ามาผสมผสานกับวัฒนธรรมท้องถิ่น จนเกิดการบิดเพี้ยนทางวัฒนธรรม การที่จะหลุดรอดจากผลกระทบนี้คงไม่ใช่เรื่องยาก หากคนในชุมชนยืนหยัดที่จะดำรงไว้ซึ่งวิถีชีวิตไทยดั้งเดิม ชุมชนอัมพวาเป็นชุมชนดั้งเดิมในจังหวัดสมุทรสงครามที่มีมาตั้งแต่ปลายสมัยกรุงศรีอยุธยาทำให้มีสิ่งปลูกสร้างทั้งในรูปแบบเรือนไทย เรือนแพ เรือนท้องถิ่น ขณะที่สภาพตัวสถาปัตยกรรมริมน้ำส่วนใหญ่ก็ยังคงอยู่ในสภาพที่ใกล้เคียงกับของเดิม เป็นผลมาจากการที่คนในชุมชน สมาคม รวมถึงสถาบันการศึกษา ได้เข้ามาจัดตั้งโครงการ และกิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรมที่สะท้อนให้เห็นคุณค่าในวิถีชีวิตดั้งเดิมในชุมชนแห่งนี้
การอนุรักษ์เนี่ยอยู่ที่ทำอย่างไรให้คนในชุมชนเขาภูมิใจไอ้สิ่งที่เขามีเนี่ยเขาสามารถอวดคนอื่นได้
การสำนึกในวิถีเดิมของคนในชุมชน และการร่วมมือของฝ่ายต่างๆ ทำให้ชุมชนริมคลองอัมพวาได้รับรางวัล Honorable Mention จากองค์การยูเนสโกเพื่อตอบแทนความทุ่มเทในการอนุรักษ์มรดกทางสถาปัตยกรรมและวิถีชีวิตของทุกคนในชุมชน
ผมก็ถือว่าเป็นรางวัลของทุกคนในชุมชนนะครับ มันไม่ใช่คนหนึ่งคนใด
ไทยเบฟขอบันทึกชุมชนริมคลองอัมพวาที่ยึดมั่นในวิถีไทยจนโลกยกย่อง เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน